สวัสดีครับทุกท่านครับเดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับไปชม บรรยากาศนะครับของ น้ำตกห้วยจันทร์นะครับเป็นน้ำตกห้วยจันทร์ล่าสุดเลยนะครับมื้อนี้วันที่สิบห้า สิบห้ามีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ เงียบเหงานะครับพี่น้องครับวันธรรมดาครับมื้อนี้วันศุกร์ มีร้านค้าเปิดอยู่บ่กี่ร้านเองนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศไปเรื่อยๆจนถึงหม่องพุ่นละครับหม่องน้ำตกพุ่นละครับพี่น้องครับ เมื่อสักครู่นี้ผมว่าสิไลฟ์สดนะครับแต่ว่าสัญญาณบ่ดีเลยนะครับหม่องนี้ อ่าบ่สามารถไลฟ์สดได้นะครับสัญญาณ โอ้ อ่าหมาเยอะนะครับหมาเยอะ ว่าไง เห่าอะไรคะ เห่าอะไรเหรอ อ่าเงียบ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  โอ้เงียบเหงานะครับพี่น้องครับ ร้านค้าร้านขายทางเขาน้ำตกห้วยจันทร์วันธรรมดานี่ ปิดนะครับพี่น้องครับนี่คือ อ่าทางเข้าไปยังน้ำตกห้วยจันทร์นะครับปกติร้านค้านี่สมัยก่อนนี่สิคึกคักมากๆนะครับ วันธรรมดาก็ยังพอมีอยู่นะครับแต่นี่วันธรรมดานี่เงียบเลยครับปิดเลยครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่ก็จะพอมีบ้างนะครับมีแม่ค้ามาขายนะครับ โอ้เงียบเลยครับพี่น้องมื้อนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ช่วงบ่ายๆนะครับ ก็ผู้คนนี่ก็เงียบครับร้านค้านี่เงียบเลย โอ้พี่น้องครับเงียบอีหลีครับ อ่าผมมาถึงช่วงบ่ายๆนะครับฝนฝนเพิ่งตกหยุดนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ เดี๋ยวไปเบื้องน้ำตกกันนะครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับเดินทางมา สิถึงไปบริเวณทางไปน้ำตกแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง สิพาทุกท่านมาชมบริเวณของไทยๆน้ำตกครับ นี่ก็คือน้ำตกห้วยจันทร์นะครับพี่น้องครับน้ำตกห้วยจันทร์บ้านห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อำเภอขุนหาญนี่มีน้ำตกให้ชมนี่ เท่าที่ผมทราบนะครับเดินหนึ่ง หนึ่งน้ำตก สำโรงเกียรติสองน้ำตกห้วยจันทร์ สามน้ำตกซำไซนะครับ แล้วก็สี่น้ำตกพรหมวิหารนะครับ เท่าที่ผมทราบนะครับมีสี่น้ำตกเลยนะครับอำเภอนี้ ท่านใดทราบว่ามีน้ำตกอะไรอีกก็เพิ่มเติมมาได้นะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ในอำเภอขุนหาญ เป็นอำเภอที่มีมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากๆนะครับวัดก็สวย ธรรมชาติป่าไม้ภูเขาก็สวยน้ำตกก็สวยนะครับอำเภอนี้อำเภอขุนหาญ เป็นอำเภอหนึ่งของศรีสะเกษที่ผมชอบเดินทางมานะครับชอบมากๆครับ เอาถึงแล้วครับพี่น้องครับน้ำตก นี่คือบริเวณของน้ำตกห้วยจันทร์นะครับพี่น้องครับทางโน้นก็เป็นสะพาน สะพานข้ามลำห้วยแล้วก็น้ำตกนะครับพี่น้องครับมีโขดหิน สวยงามครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศล่าสุดของ น้ำตกห้วยจันทร์นะครับพี่น้องครับบ่มีน้ำนะครับพี่น้องครับ น้ำแห้งครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนี่สิสวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับบริเวณนี้นะครับ เป็นบริเวณที่มีน้ำตกไหลแรงที่สุดนะครับบริเวณนี้นะครับโตนลงมาเลยนะครับน้ำตกก็ไหลโตนลงมาจากนี้แหละครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหนาแล้งนะครับก็เป็นมีโบกเหมือน สามพัน โบกเลยนะครับ ทางด้านโน้นนะครับพี่น้องก็เป็นสะพานข้ามลำห้วยข้ามน้ำตกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ของน้ำตกห้วยจันทร์ บ้านห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับนี่แหละครับบรรยากาศล่าสุดของวันนี้ครับ วันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับข้อมูลของวันนี้นะครับ ข้อมูลของ น้ำตกห้วยจันทร์นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาทุกท่านเดินชม น้ำตกกันอยู่ข้างล่างนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศของน้ำตกห้วยจันทร์ อำเภอ ขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวสิพาทุกท่าน เดินชมบรรยากาศนะครับเป็นโบกนะเลยนะครับพี่น้องครับ เหมือนกับ สามพัน โบกของจังหวัดอุบลราชธานีเลยครับพี่น้องครับนี่ครับโบกครับ โอ้ ถือว่างามดีไปอีกแบบนะครับพี่น้องครับก็งามไปอีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็น ลักษณะเป็นโบกโบกแบบนี้นะครับพี่น้องครับก็งามไปอีกแบบหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับ เหมือน สามพัน โบกที่อุบลราชธานีเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศสดๆร้อนๆของวันนี้นะครับเป็น น้ำตก ห้วยจันทร์นะครับโอ้โบกพี่น้องครับโบกใหญ่แห้งครับ โบกหรือว่าหลุมนั่นเองนะครับพี่น้องครับนี่ครับมีน้ำตก มีน้ำตกอยู่นิดนึงนะครับพี่น้องครับ ใครอยากมาเล่นน้ำตกก็คือสิเล่นได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับมีมีเล่นได้อยู่นิดนึงเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับเป็นน้ำตกที่สวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพราะว่า บ่มีน้ำนะครับถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยน้ำเยอะๆก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ช่วงที่บ่มีน้ำก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาได้ชมโบกนะครับ โบกเหมือน สามพัน โบกจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวสิพาทุกท่านเดินไปชมทั้งบุญนะครับ นี่ครับมีเป็นโบกโบกเลยนะครับ โอ้ สวยงามเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นเหมือนโลกล้านปีเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคือ น้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ทางด้านโน้นนะครับเป็นสะพานขามด้วยครับเป็นสะพานที่ขามมา อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องครับ ถือว่าสวยงามครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับสวยงามครับสวยงามอีกแบบหนึ่งเป็น ลักษณะเป็นลานหินนะครับพี่น้องครับ สวยงามลักษณะก็สิเป็นลานๆหินเด้อครับพี่น้องครับน้ำใสดีคือกันครับพี่น้องครับ นี่ อู้ระวังลื่นเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิลงเดินนี่แหละครับนี่ นะจะลงเดินเลยเดี๋ยวระวังลื่นนะครับ โอ้พี่น้องครับนี่ครับ น้ำตกห้วยจันทร์ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ข้อมูลล่าสุดเลยนะครับข้อมูลที่ผมมาวันนี้วันที่สิบห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโอ้มีปลาพร้อมพี่น้อง นั่นพูนปลาแลนผมเห็นปลาครับ ปลาในน้ำตกมันมาจากทางไหนเนาะพี่น้องเลย อ่าอยู่บนภูเขานะครับพี่น้องครับมองนี้ เป็นโบกโบกนะครับเป็นโบกเหมือนสามพันโบกอุบลเลยครับพี่น้องครับ อ้าวแล้วผมก็นี่ครับเดินมาหอดสะพานแล้ว ฝนตกเมื่อสักครู่นี่ฝนตกหนักเลยนะครับบ้านบ้านห้วยจันทร์นะครับน้ำตกห้วยจันทร์ในเมื่อสักครู่นี้ ฝนตกอย่างหนักเลยนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับพี่น้องฝนหยุดแล้วผมก็เลยแวะน้ำตกนะครับ อ่าก็มีน้ำให้เล่นหน่อยนึงนะครับพี่น้องครับ ใครอยากมาเที่ยวชมธรรมชาติแต่ว่าบ่ได้เล่นน้ำก็มาได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านนะครับย่างชมเลน ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ย่างชมเลนไปเรื่อยๆทั้งคุณละครับพี่น้องครับ อืมก้อนหินรูปทรงประหลาดนะครับเพิ่นก็เอาไม้มาค้ำไว้ นี่แหละครับล่าสุดนะครับน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเป็นข้อมูล ล่าสุดเลยนะครับของวันนี้ครับสิบห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับพาทุกท่านมาชม ความงามของน้ำตกนะครับพี่น้องครับ โอ้ บริเวณนี้นี่สวยงามอีหลีครับพี่น้องครับเป็นโขดหิน เป็นโขดหินที่สวยงามมากๆครับพี่น้องครับช่วงนี้ อืมมีโขดหินอยู่ใต้ เขาไปพักได้นะครับถ้าฝนตกฟ้าห้องนี่ เขามาพักอยู่ใต้หมองนี้ได้นะครับพี่น้องครับ แต่ว่าเดินนั่นให้ระมัดระวังเด้อครับพี่น้องครับถนน อ่ามันเป็นน้ำตกลื่นๆนะครับพี่น้องครับ อู้ อ่ะ ทางด้านนี้ก็เป็นทางด้านทิศเหนือของน้ำตกนะครับพี่น้องครับ โอ้สวยงามอีหลีครับพี่น้องครับน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้ บ่มีน้ำเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่มีน้ำครับ สวยงามอีหลีครับมาเที่ยวได้ครับพี่น้องครับชมธรรมชาติความงามของ น้ำตกในจังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับนั่นก็คือน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ